สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งครับกับมองมุมเดียวนะครับ และนี่คือช่วงเดียวรีวิว เพื่อนๆหลายคนกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นใช้งานอยู่กันใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มองหาเครื่องดูดฝุ่นเอาไว้ใช้งานแบบเบาๆในห้องนอนอย่างเงี้ยครับหรือว่าตามหอพักตามคอนโดนะ แต่ว่าโจทย์ของเราเนี่ยก็คือ1เลยต้องจัดเก็บง่ายอันดับแรกเลย เพราะว่าหอพักคอนโดห้องเนี่ยเรามีพื้นที่ใช้สอยน้อยมาก อันดับ1เลยต้องจัดเก็บง่าย อันดับที่2คือใช้งานง่าย แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยไม่หนัก อันดับที่3คืออะไหล่หาง่ายนะแล้วก็อันดับที่4ก็คือต้องไม่แพงด้วย อันนี้คือข้อสำคัญ เราก็ดูรีวิวมาหลายเจ้านะ ตั้งแต่เป็น OEM หรือว่ามีแบรนด์นะครับที่ขายกันอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็ดูรีวิวมาจากหลายๆคนที่ใช้งาน จนมาเจอตัวนี้เลยครับ นี่ เพิ่งจะสั่งกันมาสดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Deerma นะครับ ตัว DX115C นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพง เรายังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันพร้อมกันดีกว่าครับ นี่ครับ เปิดกล่องออกมา สิ่งแรกที่จะเจอ ก็คือคู่มือ มีคู่มือ ภาษาจีนอ่านไม่ออก แยกไว้ แล้วก็มี ตัว ด้ามจับนะครับมาให้1อัน นี่ตัวนี้เป็น หัวใจหลักเลยก็คือ ตัวดูดฝุ่นนั่นเอง โอ้ พลาสติกต้องบอกว่า ดีเลย แล้วก็มี หัวมาให้3แบบนะครับนี่มีหัวให้3แบบ หัวแบบดูดฝุ่น แล้วก็หัวแบบดูดตามซอกนะครับ แล้วก็เป็นแบบหัวแปรงแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น ที่ดูดฝุ่นนะครับ เป็นตัวทำความสะอาดแบบถูพื้น ก็ หน้าตาประมาณนี้นะ มี ยี่ห้อ แต่ว่าที่เราดูรีวิวมานะเพื่อน ข้อ เขาเรียกว่านะข้อด้อยของมันนะ นี่ครับถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันคือตัวที่ เอาไว้ดูดนะคือแรงลมเนี่ยมันจะมาจากในช่องนี้ใช่ไหม มันก็จะเข้ามาได้แค่ช่องนี้ ที่เราดูเขารีวิวนะ เวลาที่ฝุ่นเนี่ยมันมาชนตรงนี้ มันก็จะดูดไม่เข้า ชนตรงนี้มันก็ดูดไม่เข้ามันจะดูดเข้าได้แค่ตรงเนี้ย คือ ผมว่ารูตรงนี้มันเล็กไปนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นล้อ มีล้อ 4 ล้อนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองใช้งานจริงนะอันนี้ที่เราดูรีวิวนะ แล้วก็ มีหัวมาให้มีหัวเสริม มาให้อีก2หัว ตรงนี้ก็ไว้ ดูดตามซอกนี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแปรงนะครับ เป็นรูปหัวใจเลย คราวนี้มาถึงตัว เครื่องกัน ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนตัวนี้น้ำหนักนะเวลาน้ำหนักความใช้งานเขาจะอยู่ที่ 1.5 กิโลแล้วก็ข้อดีนะที่ผมเลือกตัวนี้มาก็คือตัวนี้ เขาเก็บฝุ่นได้ถึง 1.2 ลิตร อย่างนี้นะเป็นข้อดีนะแล้วก็ส่วนที่2คือเขาให้สายไฟมายาวมากก็เพียงพอกับการใช้งานนะ ในห้องหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ปิดเปิดนี่ครับ มีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ ถอดเอาฝุ่นที่เราดูดไปล้าง มีวิธีการใช้งานก็กดตรงนี้ครับแล้วก็ ดึงออกมานี่ ในตัวมันก็จะมี นี่ ก็เป็นตัวกรองฝุ่นเนาะ กันฝุ่นไม่ให้เข้าไปในตัวมอเตอร์อีกทีตัวนี้ที่ผมชอบรุ่นนี้ใช่ไหมเพราะว่าอะไหล่เขามีขายนะตัวนี้เขามีอะไหล่ขายเลยนะตัวหนึ่งไม่เกิน100ครับตัวนี้ นะตัวนี้ไม่เกิน100อะไหล่มีคือหาอะไหล่ง่าย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับตัวนี้ก็เป็น ข้างในเห็นไหมก็เป็นยาง เอาไว้แบบ ให้ฝุ่นเข้านะฝุ่นเข้าเสร็จมันก็จะไม่ออก วิธีการใช้งานก็ดูแล้วไม่ยุ่งยากครับ ก็แค่ เสียบเข้าไป แค่นี้แหละไม่มีอะไร ในตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็ น้ำหนักดีพลาสติกดีเลยแหละ ตัวนี้ก็เป็นฟองเป็นฟองน้ำครับอย่าให้หายนะเพราะว่าถ้าหายปุ๊บเนี่ยมันกรองนะมันเอาไว้กรองจาก ตัวนี้อีกที ตัวนี้กรองจากตัวนี้มาใช่ไหมเวลามันเจอฝุ่นที่มันมีความเล็กๆอ่ะ มันก็จะ มาเจอตรงนี้อีกที ก็ถือว่าเป็นการ save มอเตอร์ ดีเลย แล้วก็วิธีการเก็บก็ กดครับแล้วก็เสียบเข้าไปแค่นี้เอง ล็อกแล้ว แล้วก็ที่เราบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็น 2 in 1 ก็คือแบบที่1เลยเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบนี้เลย ใช้งานแบบมือเดียวไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปดูดแบบ ตามเบาะหนังหรือเบาะผ้าเบาะรถยนต์ภายในรถยนต์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายเลย แล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นตัว มีด้ามจับนะครับสามารถต่อให้มัน ยาวขึ้นได้ วิธีการใช้งานก็แค่ อย่างนี้ ยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ มือใหม่ อ้อ วิธีการใช้งานก็แค่เปิดตรงนี้ครับแล้วก็ เอาตรงนี้เสียบเข้าไป นี่ครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ นี่แล้วก็ กดตัวล็อกด้ามเข้าไปแบบนี้ครับ แค่นี้เอง ใช้งานง่ายมาก เราก็จะได้เครื่องดูดฝุ่นแบบ 2 in 1 มีด้ามจับยาวๆด้วย แล้วก็วิธีการใช้งานของเจ้าตัวหัวแปรงทำความสะอาดนะครับก็แค่ เสียบเข้าไป ธรรมดาเลย เสียบไปแบบนี้ แน่นอยู่ครับ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปใช้งานกันเดี๋ยวเราจะมาลองตัวฝุ่นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝุ่นจริงๆนะ ที่เราไปขุดมา จากบนตู้บน ใต้ตู้นะครับตัวนี้เป็นฝุ่นจริงๆเลยเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีฝุ่นหนาขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าการทำความสะอาดนะครับอย่างเช่นใต้เตียงเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำความสะอาดยากมาก ตัวนี้เป็นฝุ่นจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดให้เพื่อนๆฟังเสียงก่อนนะ ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงดังไหมครับ แต่เท่าที่ผมรู้สึกนะ หลายคนบอกว่าเสียงดังแต่ผมว่าเสียงดังพอๆกับเครื่องดูดฝุ่นทั่วๆไปเลยไม่ได้ดังมากเลยแล้วก็มีความเสียงดีด้วยแน่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูดฝุ่นกันนะตอนนี้เราต่อเป็นแบบด้ามมือจับอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆลองดูใกล้ๆเห็นไหม นี่ ถือว่า แรงดูดดีนี่ครับ เห็นไหม แรงดูดก็ถือว่าดีมากเลยนะ นี่ครับเกลี้ยงเลย นี่แล้วก็เห็นไหมครับว่า ตรงนี้เขาจะมีลมออกมาครับเพราะว่ามอเตอร์นะเขาหมุนเขาก็หมุนลมออกมาถ้าเพื่อนๆสังเกต จะเห็น ครับว่าเขามีฝุ่นเนี่ยวิ่งอยู่ในนี้เต็มเลย ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อที่เม็ดถั่วเขียวนะครับ ตัวนี้เราให้เม็ดถั่วเขียวเนี่ย เดี๋ยวปิดก่อนเสียงดัง ตัวนี้นะครับเราให้เม็ดถั่วเขียวเนี่ยเป็นเหมือนฝุ่นทราย เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยจะดูดเม็ดถั่วเขียวขึ้นหมดไหม นะเทเลย เดี๋ยวเรามาลองใช้ ดูดเม็ดถั่วเขียวกันมาดูกันครับ เป็นยังไง ก็ ต้องบอกว่า พลังดูดดีเลย ผมว่าโอเค มันโอเคมากนะเครื่องตัวเนี้ย นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่พลังดูดเห็นไหมเม็ดถั่วเขียวก็จะวิ่งอยู่ข้างในเห็นไหม เราจะมาดูดเหรียญกันในนี้จะมีทั้งเหรียญ10เหรียญ2บาทเหรียญ5นะแล้วก็เหรียญบาทเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเจ้า เครื่องตัวนี้จะมีแรงดูดเหรียญที่หนักแบบนี้ได้ไหมครับ โปรยไปเลย ครับสมมุติว่าเราทำเหรียญตก มาลองดูกันครับ นี่นะครับ เนี่ยครับเหมือนที่เราบอกไว้ตอนแรกนะว่าถ้ามันไม่ตรงร่องกลางอ่ะ มันก็จะไม่มีแรงดูดเข้าไปเนอะเพราะว่าพลาสติกมันกั้นเอาไว้อยู่ นี่ แต่ก็ ต้องบอกว่า ใช้งานได้นะ นี่ครับ อาจจะไม่หมดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะ ทำความสะอาดก่อน เหรียญค้างเดี๋ยวเรามาลองดูเหรียญ10กับเหรียญ5นะที่ว่ามันยังไม่หมดนะ ต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งตัวนะที่ชอบเลย นี่ เห็นไหม พอดีเหรียญเนี่ยฝามันเปิดอยู่มันก็เลยตกลงมาแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับเขาตั้งได้ด้วยตัวเอง แล้วหัวที่เขาแถมมาให้อีก2หัวนะครับ นี่เลยก็จะเป็นหัวแบบนี้ เป็นหัวแปรง1หัวแล้วก็เป็นหัวแบบ ดูดตามซอกเล็กๆนะครับอีก1หัวเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหัวกันดู แต่หัวตัวเนี้ยไม่น่าจะดูดแบบเหรียญได้นะ เพราะว่า รูข้างในเขาเล็กเล็กมาก ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นดูดฝุ่นตามที่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแปรงน่าจะดีกว่า นะถ้าเรามาใช้เจ้าตัวนี้กัน ก็แค่ถอดไอ้ออกครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆเลยถอดมันตรงๆนี่แหละ นี่ครับแค่นี้เอง แล้วก็ มาลองดูอีกที นี่ครับก็เทไป เทแค่นี้พอ แค่นี้ก็แบบ เครื่องดูดฝุ่นบางยี่ห้อ ดูดไม่ได้นะ มาลองดูอีกทีครับ เรียบร้อย แจ๋ว และตัวนี้นะครับที่ชอบก็คือ เวลาเก็บเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกมากไม่เปลืองพื้นที่นะครับตัวเองเนี่ยเขาก็จะสามารถตั้งเองได้ และด้วยสายไฟเนี่ยที่ให้มายาวนะครับอาจจะดูว่าเกะกะนะแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเขา มีที่มัดสายไฟมาให้ด้วยนะครับมีที่เก็บสายไฟมาให้แค่นี้เอง นี่ครับตัวเขาเองเขาสามารถเก็บสายได้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่เลย หรือคนที่มีห้องมีคอนโดที่แบบมีพื้นที่การเก็บ น้อยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับ Deerma DX115C นะครับ ต้องบอกจริงนะครับว่าวันนี้เราแกะกล่องมาพร้อมๆกับที่เพื่อนเห็นเลย ชอบเลยครับตัวนี้ สำหรับใครที่ ชอบก็ไปหาซื้อกันนะจ๊ะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆดูแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับว่า ตัวนี้มันน่าใช้ยังไงนะครับ ก็ถือว่าสำหรับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ อยู่ในห้องครับในหอพักในคอนโดนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ผมว่านะ ไม่เหมาะสำหรับ ดูดนานๆ ดูดแบบทั้งบ้านนะครับ แบบ ดูดห้องนั่งเล่นแล้วไปดูดห้องนอน3ห้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่เหมาะ อาจจะตัวมันอาจจะเล็กไปนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยด้วยเขาเป็นมอเตอร์ที่พลังเขาแรง ก็มอเตอร์อาจจะร้อนเร็วไปนิดนึง แต่ถ้าใช้งานในห้องนอน ในห้องนั่งเล่นที่แบบไม่ใหญ่มากครับ ก็พวกตามหอพักนะ ตามคอนโดเนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่า กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวอะไรกัน บอกไว้ก่อนเลย ถ้าใครอยากดูรีวิวเครื่องฟอกอากาศ สมัยนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับ ใครอยากดูรีวิวเครื่องฟอกอากาศนะครับ กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือนใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กลับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ